สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเพาะสวนครับผม เช้านี้ก็มา <coughs> สอยลูกเนียงนะครับ ก็ เป็น เนียงที่ ไม่ใช่เนียง ฤดูนะครับคือนอกฤดูนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มแก่แล้วนะครับดู ต้นนี้เมื่อก่อนเป็นพุ่มสวยมากเลยนะครับเห็นต้นนี้ นะครับแล้วก็นู่นครับ ช่วงนี้ก็เป็นดอกนะครับเป็นดอกอยู่เนียง เขาบอกว่า ถ้าออกดอกในช่วง ที่ พระจันทร์ มืดนะครับคือเดือนมืดนะครับเขาบอกว่าเนียงจะติดนะครับแต่ถ้าหากว่า ออกดอกแล้วก็บานในช่วงที่ เดือนสว่างนะครับคือเดือนจ้านะครับหรือว่า ไม่ใช่เดือนมืดนะครับ คือเดือนแจ้งมันผมเรียกเดือนแจ้งเขาบอกว่า ดอกมันก็จะร่วงนะครับไม่ค่อยเป็นดอก นะครับผมนี่ก็สอยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับลูกเนียง นะครับลูกสวยมากนะครับต้นนี้ โอ้ หอบเลยครับโดนกับไม้ ไอ้เคียว ทางปาล์มนะครับ ใช้เคียวปาล์ม เคียวนะครับนี่ก็เก็บนะครับ ก็สอยเฉพาะที่ พอกินนะครับผมนี่ ด้านล่างก็จะเป็นหมากเตี้ยนะครับที่ผมจะเอาไปเพาะนะครับเหมือนลูกปลางเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับดูครับลูก <laughs> ลูกใหญ่มากนะครับถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกว่าเนียงด้าน นะครับเนียงด้านเนียงด้านนะครับดู ต้นครับนี่ อันนี้ ไม้ยางผมนะครับล้มลงมาแล้วก็ทับ ก็เลยไม่เป็นพุ่มนะครับสูงโดเลยด้านบนก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ นะครับ ก็นี่ครับทุเรียนที่ผมเคย ได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้ก็กำลังเริ่มออกดอกนะครับทุเรียน แล้วก็เนียงก็เริ่มจะออกดอกนะครับอันนี้เป็นทั้งปีเลยครับยอมรับว่าเป็นเนียงเบานะครับเขาเรียกว่าเนียงเบานะครับนี่ดอกเต็มต้นเลยนะครับช่วงนี้ ดอกเต็มเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นฤดูนะครับลูกเนียงออก นะครับเดี๋ยวผม จะให้ดูนะครับลูกเนียงก็เป็น ผักคนใต้นะครับ คนใต้นี่ชอบกินมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่คนละต้นกันนะครับ นี่นะครับคนละต้นกันเนียง3 ปีทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าคนละพันธุ์กันอันนี้ออกจะออกกลมๆนะครับแต่ นี่นะครับลูกใหญ่นะครับ นี่เขาเรียกเนียงดานนะครับเนียงดาน ดูลูกครับ จะแตกต่างกัน เดี๋ยวให้ดูชัดๆดีกว่า นี่ สอย นะครับลูก นี้ก็ได้ นี่นะครับความต่างระหว่าง เนียงดานกับเนียงข้าวนะครับ นะครับดูลูกใหญ่มากนะครับลูกนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อในครับ แกะ กัดเอาไว้นะครับเพราะว่าไม่มีสารพิษครับ ระวังยางกัดปากอย่างเดียว นี่นะครับตึงเลยนะครับ นี่ ช่วงนี้แก่นะครับเนียงนี้ก็เหมาะสำหรับการเพาะแล้วนะครับเพราะว่าแก่กึกแล้วนะครับผม ก็ให้ดูนะครับผัก พื้นบ้าน นะครับผักเหนาะผักแนมของ คนภาคใต้นะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับที่มีให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชย วิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม คลิปนี้ให้ดูลูกเนียงนะครับลูกเนียง ตัวนี้ จะเพาะก็ได้แล้วนะครับบางคนก็กัดกินไม่ออกแล้วนะครับมันแก่ นะครับนี่แก่กึกแล้วนะครับ แต่ผมนี่ยังชอบอยู่นะครับของแก่ๆ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ 2-3 โลได้ ลูกเนียงครับลูกเนียง